เอาไป ไปลงมาเร็วๆใส่รองเท้าด้วย
หนูไม่มี
เอาไม่มียังไงหนูก็ใส่มาเอาเดินดีๆเดินดีๆนะคะ หลานสาวพี่น้องดีๆนะคะ หลานสาวพี่น้อง
เมียว เมียว เมียว
เรายากวันนี้เรายากบ่
เมียว เมียว เมียว
ไปลงนะแต่กลับบ้านแล้วนะถึงแล้ว
เมียว
นี้วันแม่
วันแม่
อ่ะทำดีๆยกมือขึ้นจะให้สวัสดี นี่เนี่ยอย่าเพิ่งเอาหยิบขวดนมก่อน เอาหยิบถือหยิบเอา พี่น้องเอ้ยทั้งลูกทั้งหลานเบิ่งพ่อยุ่มมันย่อยพ่อปุ่มเป็นพวงอยู่เดี๋ยวกินก่อนแป๊บนึงดีให้ย่าไหมวันนี้
รักแม่ย่า
รักแม่ย่า ใช่เหรอ
ใช่
จะพูดยากนะถ้ารักแม่ย่า เป็นเด็กหลานสาว จอมโอ้อย่าทำแบบนั้นเนี่ยจอมซน
เงียบเงียบ
จอมซนค่ะกลับบ้านมาจากทำงานพี่น้อง มาบ้านมาส่องค่ะเอาหยิบมาย่าก่อนหยิบมาย่าก่อน
หนูไปไม่ได้
ทำไมล่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็สนิทแหละพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็สนิทแหละพี่น้องค่ะนี่เนี่ยอย่าเพิ่งเอาหยิบขวดนมก่อน เอาหยิบถือหยิบเอา พี่น้องเอ้ยทั้งลูกทั้งหลานเบิ่งพ่อยุ่มมันย่อยพ่อปุ่มเป็นพวงอยู่เดี๋ยวกินก่อนแป๊บนึงหลานสาว จอมโอ้อย่าทำแบบนั้นเนี่ยจอมซน
เงียบเงียบ
จอมซนค่ะกลับบ้านมาจากทำงานพี่น้อง มาบ้านมาส่องค่ะ
เมียว เมียว เมียว
เรายากวันนี้เรายากบ่
เมียว
ดีนะคะ หลานสาวพี่น้องหลานสาว จอมโอ้อย่าทำแบบนั้นเนี่ยจอมซน
เงียบเงียบ
จอมซนค่ะกลับบ้านมาจากทำงานพี่น้อง มาบ้านมาส่องค่ะดีนะคะ หลานสาวพี่น้อง เอาแมวยังมอง เดินทางกลับบ้านก่อนถึงบ้านแล้วจ้ะ ทำไมเหรอ หลานสาว จอมโอ้อย่าทำแบบนั้นเนี่ยจอมซน
เงียบเงียบ
จอมซนค่ะกลับบ้านมาจากทำงานพี่น้อง มาบ้านมาส่องค่ะ ยืนก่อนเอาขวดนมก่อนนี้ก่อน โอ้หลายอันหลายอย่างประมาณนี้พี่น้องแต่เช้าตื่นเช้ามาก็สิยุ่งยากกับลูกกับหลานโอ้ยเนาะ นี่เนี่ยอย่าเพิ่งเอาหยิบขวดนมก่อน เอาหยิบถือหยิบเอา เอาพี่น้องเอ้ยทั้งลูกทั้งหลานเบิ่งพยุ่มมันย่อยพพุ่มเป็นพวงอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวกินก่อนแป๊บนึง ขอบคุณมากมายนะคะ
เมียว
ถึงบ้านแล้วค่ะถึงบ้านแล้ว
เมียว
สายเดี๋ยวได้พี่น้องสายเรามาเนี่ยเนาะจ้ะ กลับบ้านก่อนนะคะหลังจาก
กลับบ้านก่อน
เสร็จภารกิจ กลับบ้านก่อนนะคะ ช่วงเช้าของวันแม่ขอพี่น้องทุกนี้รักแม่ไหม
รัก แม่ย่าดีกว่า
ไหนแม่ แม่ย่าดีกว่า แม่ได้ดีกว่า เป็นเด็กสิกลับบ้านมาบ้าน
เมียว เมียว
ไปลงรถจ้ะลงรถนะคะ ดูรถด้วย ดีให้ย่าไหมวันนี้
รักแม่ย่า
รักแม่ย่า ใช่เหรอ
ใช่
จะพูดยากนะถ้ารักแม่ย่า เป็นเด็ก
เมียว เมียว เมียว
เว้ายากวันนี้เว้ายากบ่
เมียว
ดูหลาน เอาถือกระเป๋าให้ย่าสิ สวัสดีค่ะก่อนยังไม่สวัสดีค่ะย่าเลย
สวัสดีค่ะ
กลับบ้านก่อนนะคะหลังจาก
กลับบ้านก่อน
เสร็จภารกิจ กลับบ้านก่อนนะคะ ช่วงเช้าของวันแม่ขอพี่น้องทุก
แม่
ขอให้แม่มีความสุขนะคะ เอาทำดีๆทำดีๆขอให้แม่เนอะขอให้แม่มีความสุขค่ะ น้องฟางสวัสดีคุณแม่ทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็สำนีแหละพี่น้องค่ะ
ย่าอุ้มหนูหน่อย
เอาหยิบมาย่าก่อนหยิบมาย่าก่อน
หนูไปไม่ได้
ทำไมล่ะ
แม่
ขอให้แม่มีความสุขนะคะ เอาทำดีๆทำดีๆขอให้แม่เนอะขอให้แม่มีความสุขค่ะ น้องฟางสวัสดีคุณแม่ทุกท่านนะคะ ดูหลาน เอาถือกระเป๋าให้ย่าสิ สวัสดีค่ะก่อนยังไม่สวัสดีค่ะย่าเลย
สวัสดีค่ะ เมียวเมียวเมียว
นี่ประมาณนี้พี่น้องหลังจากเสร็จภารกิจอยู่
เมียวเมียวเมียว
ที่ทำงานกับ ขอบคุณมากค่ะ
เมียว
ค่ะคลิปนี้ก็สำนีแหละพี่น้องค่ะ โอเคไปลงมาเร็วๆใส่รองเท้าด้วย
หนูไม่มี
เอาไม่มียังไงหนูก็ใส่มาเอาเดินดีๆเดินดีๆนะคะ หลานสาวพี่น้อง ขอบคุณมากมายนะคะ
เมียว
ถึงบ้านแล้วค่ะถึงบ้านแล้ว
เมียว
สายเดี๋ยวได้พี่น้องสายเรามาเนี่ยเนาะจ้ะดีๆกันได้เบิ้งการ์ตูนเนาะโอ้ย เซไปทั่วเลยเป็น
ย่ามันอยู่สำนักงาน
เอาทำไมไม่เอามาเอาขวดนมลงมาด้วยเอาขวดนมลงด้วย มาเลยจะล้างให้ นี่เนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาหยิบขวดนมมาก่อน เอาหยิบถือหยิบเอา พี่น้องเอ้ยทั้งลูกทั้งหลานเบิ่งพยุ่มมันย่อยพพุ่มเป็นพวงอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวกินก่อนแป๊บนึงนี่รักแม่ไหม ไหนแม่
แม่ย่าดีกว่า
แม่ย่าดีกว่า แม่ได้ดีกว่า เป็นเด็กนี้วันแม่
วันแม่
อ่ะทำดีๆยกมือขึ้นจะให้สวัสดีดีๆกันในเบื้องการ์ตูนเนาะโอ๊ย เซไปทั่วเลย
ดูสำนักงาน
เอาทำไมไม่เอามาเอาขวดนมลงมาด้วยเอาขวดนมลงด้วย มาเลยจะล้างให้ ดีๆกันในเบื้องการ์ตูนเนาะโอ๊ย เซไปทั่วเลย
ดูสำนักงาน
เอาทำไมไม่เอามาเอาขวดนมลงมาด้วยเอาขวดนมลงด้วย มาเลยจะล้างให้ หลานสาว จอมโอ้อย่าทำแบบนั้นเนี่ยจอมซน
เงียบเงียบ
จอมซนค่ะกลับบ้านมาจากทำงานพี่น้อง มาบ้านมาส่องเนาะค่ะดีๆนะคะ หลานสาวพี่น้องหลานสาว จอมโอ้อย่าทำแบบนั้นเนี่ยจอมซน
เงียบเงียบ
จอมซนค่ะกลับบ้านมาจากทำงานพี่น้อง มาบ้านมาส่องเนาะค่ะ
เมียว เมียว เมียว
เบ้ายากวันนี้เบ้ายากบ่
เมียว
ดีให้ย่าไหมวันนี้
รักแม่ย่า
รักแม่ย่า ใช่เหรอ
ใช่
จะพูดยากนะถ้ารักแม่ย่า เป็นเด็ก
เมียว เมียว
ไปลงนะจะกลับบ้านแล้วนะถึงแล้ว
เมียว
เอาหยิบแม่ย่าก่อนหยิบแม่ย่าก่อน
หนูไปไม่ได้
ทำไมล่ะ มานะ
เมียว
ถึงบ้านแล้วค่ะถึงบ้านแล้ว
เมียว
สายเดี๋ยวได้พี่น้องสายเรามาเนี่ยเนาะจ้ะ
เมียว เมียว เมียว
เบ้ายากวันนี้เบ้ายากบ่
เมียว เมียว เมียว
เบ้ายากวันนี้เบ้ายากบ่
เมียว
วันนี้วันแม่
วันแม่
อ่ะทำดีๆยกมือขึ้นจะให้สวัสดี มานะ
เมียว
ถึงบ้านแล้วค่ะถึงบ้านแล้ว
เมียว
สายเดี๋ยวได้พี่น้องสายเรามาเนี่ยเนาะจ้ะหลานสาว จอมโอ้อย่าทำแบบนั้นเนี่ยจอมซน
เงียบเงียบ
จอมซนค่ะกลับบ้านมาจากทำงานพี่น้อง มาบ้านมาส่องเนาะค่ะ ขอให้แม่มีความสุขนะคะ เอาทำดีๆทำดีๆขอให้แม่เนาะขอให้แม่มีความสุขค่ะ น้องฟางสวัสดีคุณแม่ทุกท่านนะคะ มานะ
เมียว
ถึงบ้านแล้วค่ะถึงบ้านแล้ว
เมียว
สายเดี๋ยวได้พี่น้องสายเรามาเนี่ยเนาะจ้ะนี้วันแม่
วันแม่
อ่ะทำดีๆยกมือขึ้นจะให้สวัสดี เอาหยิบแม่ย่าก่อนหยิบแม่ย่าก่อน
หนูไปไม่ได้
ทำไมล่ะ
เมียว เมียว เมียว
เบ้ายากวันนี้เบ้ายากบ่
เมี
ท่านจงมีแต่ความสุขนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดใช่ไหมนี่ได้ไปโรงเรียนไหมคะ
ไม่ได้ไปครับ
ทำไมไม่ไปคะ
วันหยุด
วันหยุดเหรอคะ
ใช่
ดูหลาน เอาถือกระเป๋าให้ย่าสิ สวัสดีค่ะก่อนยังไม่สวัสดีค่ะย่าเลย
สวัสดีค่ะ
ท่านจงมีแต่ความสุขนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดใช่ไหมนี่ได้ไปโรงเรียนไหมคะ
ไม่ได้ไปครับ
ทำไมไม่ไปคะ
วันหยุด
วันหยุดเหรอคะ
ใช่
โอเคไปลงมาเร็วๆใส่รองเท้าด้วย
หนูไม่มี
เอาไม่มียังไงหนูก็ใส่มา เอาเดินดีๆเดินดี กลับบ้านก่อนนะคะหลังจากเสร็จภารกิจ กลับบ้านก่อนนะคะ ช่วงเช้าของวันแม่ขอพี่น้องทุกนี่เนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาหยิบก่อนลงมาก่อน เอาหยิบถือหยิบเอา พี่น้องเอ้ยทั้งลูกทั้งหลานเบิ่งพยุ่มมันย่อยพุ่มเป็นพวงอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวกินก่อนแป๊บนึง ดูหลาน เอาถือกระเป๋าให้ย่าสิ สวัสดีค่ะก่อนยังไม่สวัสดีค่ะย่าเลย
สวัสดีค่ะ
โอเค